สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThankZaKi ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายครับนะซึ่งตำแหน่งแบ็กซ้ายครับนะก็เราจะพูดถึงนักเตะที่แบ่งเป็น 3 ช่วงเลยครับเนาะก็คือนักเตะระดับท็อปที่ซื้อมาแล้วลงเล่นได้เลย อันที่2ครับก็คือนักเตะที่ต้องใช้ 1-2 ฤดูกาลในการปลุกปั้นครับแล้วก็ที่3ครับนักเตะที่ต้องใช้เวลา 3-5 ฤดูกาลเป็นต้นไปนะถึงจะมีทักษะที่เก่งกาจแล้วฮะนะเพื่อนๆ สำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับก็จะสามารถแบ่งได้เป็นหลากหลายเลยครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กนะไปกับบอลได้ดีนะตัวเล็กขึ้นเกมเร็วหรือเป็นตัวใหญ่ป้องกันดีอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีใครบ้างนะเพื่อนๆไปลุยกันเลยครับ เหมือนที่รายแรกนะสำหรับนักเตะที่ซื้อมาแล้วสามารถใช้งานได้เลยครับนั่นคือทางด้านของแอนดรูว์โรเบอร์สันนะแต่ว่าโรเบอร์สันเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะอาจจะเล่นได้เพียงแค่ 2 ฤดูกาลนะ 2-3 ฤดูกาลแล้วก็หมดแล้วนะเพื่อนนะเพราะว่าอย่าลืมครับทางด้านของโรเบอร์สันเนี่ยอายุ 29 แล้วนะส่วนสูง5ฟุต10ครับหนัก 141 นะทางด้านของโรเบอร์สันครับมีความเร็วไปกับบอลได้ดีเลยนะเพื่อนนะเป็นปีกเลี้ยงเลยนะสามารถออกบอลสั้นได้ออกบอลยาวได้ครับนะสามารถเปิดบอลได้และบอลก็ค่อนข้างที่จะโค้งด้วยนะวิ่งได้เยอะเลยครับสำหรับทางด้านของโรเบอร์สันนะกระโดดก็กระโดดได้ครับยิงก็แรงนะแต่ว่าอาจจะไม่คมนะทางด้านของเกมรับก็ทำได้ดีนะอย่างเจ๋งเลยนะจะยืนเป็น cover ก็ได้จะไล่เตะก็ไล่จะไล่เสียบก็ได้นะสำหรับโรเบอร์สันทำได้หมดเลยเพื่อนๆนะส่วนทางด้านของ play style ครับมี Relentless สีทองนะนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเล่นได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลยนะจนครบ 120 นาทีนะคือเหนื่อยยากนะเพื่อนๆนะแล้วสีทองด้วยเนี่ยสุดๆเลยครับมี whip cross เนาะสามารถเปิดนะแล้วก็เข้าหัวเพื่อทำประตูได้เลยนะมี rapid ครับ speed ปลายนะถ้าเกิดอยากเล่นกันแบบครบๆครับโรเบอร์สันแต่ข้อเสียเดียวครับนะอาจจะอยู่ได้เพียงแค่ 2-3 ซีซั่นเท่านั้นเพื่อนๆรายถัดมาครับทางด้านของทีโอเฮอร์นันเดสนะจาก AC มิลานครับสูง 6 ฟุตหนัก 179 นะทางด้านของเฮอร์นันเดสนะครับมีความเร็วมีความคล่องเลี้ยงบอลได้เลยนะออกบอลสั้นได้ส่วนการเปิดเนี่ยก็เปิดได้นะบอลก็ค่อนข้างที่จะโค้งด้วยครับฟรีคิกก็ยิงได้โหม่งก็โหม่งดีนะเนี่ยกระโดดก็กระโดดแม่นนะกระโดดเนี่ยนอกจากใช้กระโดดในการทำประตูได้แล้วนะยังกระโดดในการป้องกันลูกได้ดีด้วยครับสามารถยิงแรงได้นะยิงแรงในที่นี้ต้องบอกว่ายิงค่อนข้างที่จะคมด้วยนะค่า strength ก็เยอะนะ stamina ก็เยอะฮะเรียกได้ว่าครบเหมือนกันนะส่วนการเล่นการป้องกันเนี่ยต้องบอกว่าทำได้หมดเลยครับนะแต่ว่าจ็อกกี้เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่แย่นะซึ่งธีโอเฮอร์นันเดสเนี่ย status จะคล้ายๆกับเซนเตอร์แบ็ก CB นะเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยธีโอเฮอร์นันเดสเนี่ยเขาเคยเล่นตำแหน่ง CB มาด้วยนะดังนั้นเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะเล่นเป็นเซนเตอร์ได้ด้วยเพื่อนๆนะคือครบเครื่องครับธีโอเฮอร์นันเดสเนี่ยคือผมเนี่ยชอบเลยนะ play style ที่มีครับมี rapid speed ปลาย quick step speed ต้นมี relentless ถึงจะไม่สีทองแต่ก็โหดแล้วนะ มี long throw ครับก็คือสามารถที่จะอุ้มบอลได้ไกลแล้วก็แม่นยำนะเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเชียร์เลยครับสำหรับทีโอเฮอร์นันเดสนะ มีทีโอเฮอร์นันเดสก็ต้องมีคนนี้ครับลูคัสเฮอร์นันเดสนะสำหรับลูคัสเฮอร์นันเดสครับสูง 6 ฟุตหนัก 174 นะตัวค่อนข้างบึกนะสำหรับลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยจะคล้ายๆกับทีโอเฮอร์นันเดสเลยคือเขาเล่นเซนเตอร์มาก่อนนะเล่นเซนเตอร์มาก่อนครับจะสังเกตว่าความเร็วเนี่ยนะน้อยนะไปกับบอลก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่นะสามารถออกบอลสั้นได้ ออกบอลยาวได้ แม้ว่าบอลโทษทีครับออกบอลสั้นได้นะเปิดได้นะแต่ว่าบอลจะไม่ค่อยโค้งนะบอลยาวก็จ่ายไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าโหม่งแม่นนะคือเมื่อก่อนเนี่ยลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยเขาเคยเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเป็นตำแหน่งหลักนะคือถ้าเกิดเป็นทีโอเฮอร์นันเดสเนี่ยเขามีบางนัดที่ต้องไปยืนไปเป็น CB บ้างนะแต่ว่าลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยก่อนหน้านี้ยืน CB มาก่อนเลยนะแต่ว่าพอไปอยู่ปารีสก็ต้องมาเล่นแบ็กซ้ายนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้น status ของลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยจะเหมือนเซนเตอร์มากกว่าทีโอเฮอร์นันเดสอีกนะคือเพื่อนๆดูนะโหม่งก็โหม่งดีโหม่งแม่นนะโหม่งแม่นกว่าทีโออีกนะทางด้านของลูคัสเนี่ยเข้าบอลโหดนะดุดันนะ90 นะโอ้โห intercept เนี่ย cover เนี่ยอย่างเจ๋งให้สี่เหลี่ยมแหย่เท้าก็ดีเสียบก็ดีนะ play style ที่มีครับมี slide tackle นะเสียบค่อนข้างที่จะแม่นนะคือเอาไปไล่เสียบอะโหดเลยนะเพื่อนๆนะแต่ว่าอาจจะลุกขึ้นช้านิดนึงครับน้ำหนักเยอะต่อไปครับ bruiser ครับนะความแข็งแกร่งนะมีอันเนี้ยความแข็งแกร่ง 78 ใช่ไหมมี bruiser อีกนะโหดขึ้นไปอีกนะถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้นะนักเตะแบ็กซ้ายเติมเกมรุกใช้บริการของลูคัสเฮอร์นันเดสได้เลยเพื่อนๆรายถัดมาครับนูโน่เมนเดสนะจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับสูง5ฟุต11หนัก 154 นะสำหรับนูโน่เมนเดสเนี่ยบอกเลยเลยว่าเร็วคล่องเลยนะคือปีกเลยนะคือปีกเลยแหละนะเร็วคล่องบอลสั้นได้บอลยาวได้เปิดได้แล้วก็โค้งด้วยนะยิงก็แรงนะแต่อาจจะไม่คมครับนะกระโดดก็ดีนะกระโดดนี่ดีนะเนี่ยสูง5ฟุต11กระโดดก็ดีครับนะมีทางด้านของ stamina ที่โอเคนะโอเคเลยนะ strength ก็ใช้ได้นะครับส่วน status การเล่นเกมรับเนี่ยก็ถือว่าครบเครื่องนะ overall นะนูโน่เมนเดสเนี่ยต้องบอกว่าแนะนำให้เป็นสไตล์ cover ดีกว่านะเพราะว่าด้วยส่วนสูงกับน้ำหนักอาจจะอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนิดนึงเวลาที่เราเอาไล่วิ่งเตะไล่เสียบอะไรอย่างนี้นะเพื่อน สำหรับ play style ที่มีครับมี ping pass เนาะก็คือเวลาที่เราออกบอลเนี่ยนะครับบอลจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วนะนะต่อไปมี whip cross ครับสามารถเปิดเข้าไปด้านในได้ดีนะมี rapid นะความเร็วปลาย quick step ความเร็วต้น ถ้าเพื่อนๆนะชอบเลี้ยงเร็วๆแบบฟิมปองนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยสูงนะแต่ว่าก็เลี้ยงแบบฟิมปองได้นะแนะนำครับนูโน่เมนเดสครับโอ้โหผมนี่อย่างชอบเลย เรียกว่าเป็นนะอันดับ1อันดับ2ในดวงใจเลยนะสำหรับแบ็กซ้ายฮะ รายถัดมาครับอัลฟองโซเดวิสจากบาเยิร์นมิวนิกนะสูง6ฟุต1หนัก 170 ครับเร็วคล่องไปกับบอลได้ดีโหดกว่าปีกอีกนะสามารถที่จะจ่ายบอลสั้นได้บอลยาวได้พอประมาณ สามารถเปิดได้บอลก็โค้งด้วยนะ ยิงก็ยิงได้แรงพอประมาณฮะนะสามารถกระโดดได้ด้วยนะ แต่ว่าโหม่งไม่แม่นนะ แต่กระโดดได้โหดนะเนี่ยนะสูง6ฟุต1นะอย่างกับเซนเตอร์นะค่า strength เยอะอยู่แล้วครับด้วยส่วนสูงแบบนี้นะต่อไปครับอัลฟองโซเดวิสนะ status เนี่ยโอเคนะ แต่ว่ามีเหลืองอยู่อันนึงครับนั่นก็คือทางด้านของการจ็อกกี้นะ ต้องบอกว่าอัลฟองโซเดวิสเนี่ยก็ต้องจ็อกกี้เลยนะพูดกันตามตรงนะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปไล่เตะไล่เสียบเนี่ยไม่ไหวครับนะ เพราะว่าเขาลุกขึ้นช้าครับ คืออัลฟองโซเดวิสเนี่ยเป็นปีกสไตล์รุกแต่ตัวใหญ่นะใหญ่กว่านูโน่เมนเดสอีกนะใครที่ชอบไถนะไถวิ่งไถแล้วเพื่อนเบียดไม่ค่อยล้มเนี่ยใช้บริการของอัลฟองโซเดวิสได้นะ play style ที่มีครับมี quick step สีทองนะโอ้โหอย่างกับวินิซิอุสจูเนียนะ <laughs> มี rapid ครับ speed ปลายนะเรียกได้ว่าเร็วจัดๆนะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะ strength มีโอ้โหครบเครื่องทุกอย่างนะแต่เกมรับเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยดีนะเมื่อเทียบกับคนอื่นๆครับนะเอาเป็นว่าจุดอ่อนคือเกมรับครับสำหรับอัลฟองโซเดวิสนะ รายถัดมาครับกริลมาโดกาเซียนะจากไบเออร์เรเวอร์คูเซนครับนะฟริมปองคือแบ็คขวากริลมาโดคือแบ็กซ้ายเพื่อนๆ ความเร็วไปกับบอลไม่ต้องพูดถึงบอลสั้นได้บอลยาวได้เปิดได้โอ้โห นี่91นะ curve นะครับก็โหดฟรีคิกก็ยิงได้ ยิงก็แรงยิงไกลก็คม วิ่งก็วิ่งได้ทั้งเกมกระโดดกระโดดมีพอประมาณนะ แต่ว่าพอบวกสัดส่วนส่วนสูงเข้าไปอีกเนี่ยไม่ค่อยไหวนะ strength น้อยไปหน่อยครับเพราะฉะนั้นโดนตัวใหญ่ๆเบียดเนี่ยอาจจะล้มได้นะค่า status เนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่า overall ทุกอย่างเลยนะ overall ทุกอย่างครับแต่ต้องบอกว่าแนะนำให้เป็นวิ่งไปแล้วเตะวิ่งไปแล้วเสียบดีกว่าครับนะเพราะว่าเก็บขาได้เร็วแล้วก็ลุกขึ้นได้เร็วด้วยครับสำหรับทางด้านของกริมาโดนะ play style ครับมี whip cross สีทองนะเปิดเข้าหัวแน่นอนนะอย่างโหดเลยนะเปิดเนี่ยเปิดบริเวณเนี่ย ป้าบเข้าไปเนี่ยโอ้โหเข้าหัวกองหน้าเลยนะเพื่อนนะกองหน้าฝั่งเรานะ dead ball นะเตะฟรีคิกนะอาตีซีแพดครับกดสี่เหลี่ยมแย่เท้าได้ดีนะเพราะฉะนั้นกิมาโดแนะนำเลยครับนะข้อเสียเดียวของกิมาโดครับคือตัวเตี้ยครับถ้าเกิดว่านะเอามาเตะลูกเตะมุมเนี่ยในเกมรับเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนะสมมุติว่าคู่แข่งได้เตะมุมเนี่ยกิมาโดจะเป็นจุดอ่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกิมาโดเป็นตัวเล็กใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องหากองกลางเป็นตัวใหญ่หน่อยนะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะคุมลูกกลางอากาศในกรอบเขตโทษเนี่ยเราควรมีตัวใหญ่ๆสัก 4-5 คนนะตัวใหญ่ๆในที่นี้คือ 6 ฟุตเป็นต้นไปนะเพื่อนๆนะมีสัก 5 คนในทีมครับไม่งั้นเนี่ยลูกกลางอากาศเนี่ยแย่เลยนะสำหรับเกมรับนะ รายถัดมาครับเบลเด้จากบาร์เซโลนาครับสูง5ฟุต9หนัก 152 นะความเร็วไปกับบอลได้ค่อนข้างที่จะดี ออกบอลสั้นได้บอลยาวก็พอได้เปิดได้แต่ว่าจะไม่ค่อยโค้งสักเท่าไหร่นะสามารถที่จะกระโดดได้ดีนะแต่ว่าเตี้ยไปหน่อยก็5ฟุต9 stamina มีพอประมาณนะ เกมรับนะ ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ค่อยดุดันเลยนะ แนะนำนะแนะนำให้เป็นวิ่งแล้วก็ไล่กดสี่เหลี่ยมแหย่เท้าแหย่เท้าไปนะ หรือจะเสียบก็ได้ครับ เพราะว่าลุกขึ้นได้ไวฮะ play style ที่มีครับมีจ็อกกี้กด L2 แล้ววิ่งได้เร็วกว่าปกตินะ มี Anticipate ครับกดสี่เหลี่ยมแหย่เท้าได้ Quick Step สีทอง speed ต้นครับเรียกได้ว่าเบลเด้เนี่ยเป็นกิลมาโดที่อายุน้อยกว่านะ เล่นกิลมาโดจนเบื่อแล้วมาเล่นเบลเด้ก็ได้นะ น่าสนใจครับนะสำหรับเบลเด้เนี่ยผมก็ชอบเช่นกันนะ รายถัดมาครับโอ้ยคนนี้ก็ชอบอีกเหมือนกันนะทางด้านของ เดสตินีอูโดกี้จากท็อตแนมฮอตสเปอร์สูง6ฟุต1หนัก 161 นะ คือทางด้านของอูโดกี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าอุ้ยสัดส่วนรูปร่างใกล้เคียงกับอัลฟองโซเดวิสเลยนี่ว่านะเร็วไปกับบอลได้ดีนะ สั้นได้ยาวไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เปิดบอลได้บอลก็พอจะโค้งๆบ้างนะ ยิงไกลก็พอยิงได้แต่ไม่คม แต่ยิงในกรอบคมนะเพื่อนๆนะ กระโดดก็โอเคนะ กระโดด 83 6 ฟุต 1 เนี่ย stamina ก็โอเค strength เยอะนะเพื่อน 78 นะ ในส่วนของ status การเล่นเกมรับครับ ถือว่าดีหมดเลยนะ คืออูโดกี้เนี่ยนะครับ เป็นสายที่เล่นได้ทั้งรุกเล่นได้ทั้งรับนะ คือเกมรับก็ไม่สุด เกมรุกก็ไม่สุดนะเมื่อเทียบกับคนอื่นๆนะคนอื่นๆนี่คือ status จะรุกก็รุกไปเลยจะรับก็รับไปเลยนะ แต่ว่าอูโดกี้นะ เป็น overall นะเพื่อนนะถือว่าน่าสนใจครับไม่แพงนะ 35.5 ล้านยูโรครับ play style ที่มี whip cross เปิดแม่นแล้วก็มี quick step นะ speed ต้นครับ คือสำหรับอูโดกี้เนี่ย โอ้โหอย่างชอบเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวจริงอูโดกี้เจ็บอยู่นะเพื่อน <laughs> เออเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันครับทางอูโดกี้จากท็อตแนมฮอตสเปอร์รายถัดมาครับเฟเดริโก ดิมาโกนะสำหรับดิมาโกจากอินเตอร์มิลานครับสูง5ฟุต9หนัก 168 นะตัวเล็กแล้วก็จะป้อมๆความเร็วมีนะ ไปกับบอลได้ดี โอ้ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะ คล้ายๆกับกิลมาโดเหมือนกันนะเออเบื่อกิลมาโดมาเล่นดิมาโก้ก็ได้นะ บอลสั้นได้บอลยาวได้ฟรีคิกก็ยิงได้เปิดก็เปิดได้บอลก็โค้งยิงในกรอบก็คมบอลเล่ก็โหดนะนี่เผลอๆนี่จะเป็นปีกแล้วนะเนี่ยนะเออนะยิงไกลก็ได้ยิงนอกกรอบก็คมอีกกระโดดก็สูงแต่ว่าตัวเตี้ยไปหน่อย วิ่งก็วิ่งในทั้งเกม strength ก็มีนะ 78 นี่เยอะนะเพื่อนๆในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะสำหรับ status เกมรับก็ overall ครับทำได้หมดทุกอย่างนะเรียกได้ว่าครบครบนะ play style ที่มีครับมี power shot ยิงแรงนะ คือถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ย เอาคนนี้ยิงนอกกรอบเนี่ยใช้ได้นะเพื่อนนะแม่งคมด้วยนะ คมเหมือนอย่างกับกองหน้าเลยนะ whip cross นะครับ นี่เลยนะ เปิดเข้าไปข้างในเข้าหัวก็ first touch จับบอลจังหวะแรกได้ดี เวลาวิ่งจริงๆเนี่ยทางด้านของดีมาโคอาจจะเร็วไม่สุด แต่ทีเด็ดที่ผมชอบของดีมาโคก็คือแบบคิดอะไรไม่ออกกดยิงเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเล่นเป็นแผนหลัง 3 นะเซนเตอร์แบ็ก3คนแล้วก็มี LM นะเนี่ยเอาดีมาโคเนี่ยไปเล่น LM ตัวเนี้ยนะคือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะ หรือถ้าเกิดใครเล่นหลัง 5 จะเอามาเล่นตรงนี้ก็ได้นะ LWB ก็ใช้ได้เช่นกันนะ แต่ว่า LWB เนี่ยมันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะนะ ทางด้านของ Stamina เนี่ยอุ้ยพูดถึงก็ทำได้นะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมมอง Strength เป็น Stamina นะก็เลยพูดผิดไปหน่อยครับ ไม่มีปัญหานะจะ LM หรือ LWB เนี่ยเล่นได้หมดเลยครับ คือแบบครบเครื่องอีกคนนึงนะแต่ว่าเตี้ยนะ5ฟุต9ฮะ มากันที่ส่วนที่ 2 เพื่อนนะสำหรับนักเตะที่ต้องใช้เวลาปั้น 1-2 ฤดูกาลครับนะ มาที่คนแรกครับทางด้านของฟรานกาเซียนะสูง5ฟุต7หนัก 139 ครับฟรานกาเซียครับนะมีความเร็วแล้วไปกับบอลได้ดีนะ ออกบอลสั้นได้บอลยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เปิดได้ แล้วก็บอลข้อโค้งมีพอประมาณครับนะ สามารถกระโดดได้วิ่งได้เยอะนะ ข้อเสียคือความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่สุดนะ มีแหละแต่ว่าเบียด ก็พอได้นะมันไม่ค่อย work นะแต่ทางด้านของฟรานซ์กาเซียครับนะในการเล่นเกมรับเนี่ยแนะนำให้วิ่งนะวิ่งแล้วใกล้กดสี่เหลี่ยมไล่เสียบจะดีกว่านะคือคุมโซนเนี่ยคุมได้แต่ว่าคุมยากนะเวลาที่โดนเลี้ยงจี้แล้วถ้าเกิดเราเกิดจ็อกกี้เนี่ยบอลมันจะไม่ค่อยหลุดเลยนะ แนะนำให้วิ่งสี่เหลี่ยมหรือวิ่งแล้วโอดีกว่านะจะให้มันรู้ผลกันไปเลยครับ play style ที่มีวิเคราะห์นะเปิดแล้วค่อนข้างเข้าหัวนะโอ้โหผมโคตรชอบเลยนะในซีรีส์ที่ไลฟ์อยู่เนี่ยใช้ตัวนี้อยู่นะก็เจ๋งอยู่นะเพื่อนๆนะต่อไป rapid ก็ speed ปลาย quick step speed ต้น เพราะฉะนั้นเป็นสายวิ่งไปเปิดนะส่วนเกมรับก็วิ่งมาเตะครับนะถือว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ดีแล้วครับนะจะซื้อมาเป็นสำรองก็ไม่แย่นะ เชียร์เลย รายถัดมาครับเรวี่โควิลนะสูง6ฟุต2หนัก 183 นะโควิลเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้นะโดนจับมาเป็นเล่นเซนเตอร์นะเพราะฉะนั้นความเร็วปลายไม่มีมีแต่ความเอ้ยโทษทีครับความเร็วต้นไม่มีมีแต่ความเร็วปลายนะจับบอลก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่าออกบอลสั้นได้บอลยาวออกได้พอประมาณนะเปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกระโดดเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ stamina น้อยไปหน่อยนะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะคือโควิลเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเล่นซ้ายเขาเล่นแบ็กซ้ายนะแต่ว่าตอนนี้จับมาเล่นเซนเตอร์นะ strength เยอะนะ 80 ครับ ส่วน status เกมรับทำได้ทุกอย่าง แต่แนะนำให้เล่นคุมโซนนะด้วยสูง 6 ฟุต 2 หนัก 183 เนี่ย ถ้าวิ่งแล้วนั่งกดสี่เหลี่ยมแล้วมันเสียบเนี่ย บอกเลยว่าไม่ work ครับลุกขึ้นช้านะ play style ที่มีครับ มี long ball pass นะออกบอลยาวได้ดีนะ ถึงแม้ว่าค่า status ตรงนี้จะน้อยก็ตามแต่อันนี้มีตรงนี้ช่วยนะทำให้ออกได้ดีบล็อกนะครับเวลาที่เรากระโดดขวางเนี่ย นะมีคนยิงแล้วเรากระโดดขวางเนี่ยบอลจะโดนเรานะ ต่อไปก็ slide tackle นะก็คือเราสามารถเสียบได้ดีนะเสียบได้แม่นนะครับ aerial นะเล่นลูกกับอากาศได้ดีครับทางด้านของเลวิสโควิลเนี่ยเอามาเล่นเป็นแบ็กซ้ายตัวรับดีกว่านะคือไม่เติมเกมบุกนะ อย่างนั้นจะดีกว่าเพราะว่าถ้าให้เติมเกมบุกเนี่ยมันจะตื้อๆนะ รายถัดมาครับทางด้านของไมลอสเคอร์เคสนะทางด้านของเคอร์เคสครับนะสูง5ฟุต9หนัก157ครับภาคที่แล้วอย่างเทพเลยภาคนี้ก็ยังเก่งอยู่นะไปกับบอลได้ดีมีความเร็วเพื่อนๆนะสามารถออกบอลสั้นได้นะบอลยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไปกับบอลก็ไปได้นะเปิดก็เปิดได้แต่ว่าบอลไม่โค้งนะค่ากระโดดมีพอประมาณนะแต่ว่าให้ตีว่าโดนไม่ได้แล้วกัน สำหรับ stamina นี่วิ่งน่าจะจบเกมครับค่า strength น้อยไปหน่อย ส่วนการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้เล่นเป็นตัวไล่นะไล่ tackle ไล่สไลด์ไล่เสียบดีกว่านะไล่กดสี่เหลี่ยมนะแหย่เท้านะ เพราะว่ามีค่า aggressive ที่สูงนะ ค่าดุดันนะครับ playstyle ที่มีนะครับนะมีบล็อกนะเวลาที่เราไปขวางลูกยิงเนี่ยมันจะโดนเราฮะต่อไปก็slide tackle เสียบแม่น rapid speed ปลายเรียกได้ว่าคือเคสเนี่ยเป็นสายวิ่งนะวิ่งขึ้นไปรับบอลมาจากปีกแล้วเปิดนะหรือว่ารับบอลจากกลางแล้วก็เปิดนะทางด้านของคือเคสจะเป็นแบบนี้นะคือเวลาน้องเลี้ยงจริงๆเนี่ยน้องเร็วก็จริงนะแต่ว่าเวลาที่หักหัวลูกศรเพื่อกดท่าเนี่ยน้องจะแบบไม่สุดนะมันไม่สุดเหมือนฟิมปองอะนะแต่ มันก็พอทำได้นะพอได้กรุ้มกริ่มนะนี่แหละฮะคือเคสนะ รายถัดมาครับปาริซี่นะครับสูง5ฟุต10หนัก159 ความเร็วมีไปกับบอลได้ดีบอลสั้นได้บอลยาวได้เปิดได้โค้งด้วยเปิดฟรีคิกก็ยิงได้นะครับสามารถยิงนอกกรอบได้แล้วคมด้วยกระโดดก็พอสมควรนะ stamina ก็พอมีค่า strength ไม่แย่ตอนได้เกมรับทำได้หมดทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆจะเล่นเป็นตัว cover หรือว่า จะเล่นเป็นตัวไล่บอลก็ได้playstyle ที่มีครับมี rapid อันเดียวนะแต่ว่าเวลาเสียบเนี่ยถึงแม้ว่าจะลุกขึ้นได้ดีพอประมาณแต่ว่าเนื่องจากว่าอาจจะไม่มีplaystyle slide tackle ช่วยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะแต่ว่าเสียบไม่แย่นะทางด้านของปาริซี่ครับครบเครื่องเหมือนกันนะแนะนำให้ใช้บริการได้เลยครับได้ทั้งจริงได้ทั้งตัวสำรองเลย รายถัดมาครับทางด้านของมิกูเอลกูเตียเรสนะทางด้านของมิกูเอลครับสูง5ฟุต11หนัก161นะความเร็วไปกับบอลได้นะแจ่มเลยนะสามารถที่จะออกบอลสั้นได้บอลยาวก็ได้พอประมาณครับเปิดได้ด้วยและค่อนข้างที่จะโค้งด้วยนะยิงก็ใช้ได้นะแต่ว่าอาจจะไม่คมกระโดดก็กระโดดได้ดีครับ stamina ก็มีนะส่วนในการเล่นเกมรับเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเข้าบอลได้ไม่ค่อยดุดันสักเท่าไหร่นะจะเล่น cover ก็ได้หรือจะวิ่งไล่เตะก็ได้ได้ทั้ง2แบบเลยนะแต่ไม่ค่อยได้ทำให้เสียนะเพราะว่าลุกขึ้นค่อนข้างที่จะช้าครับสำหรับทางด้านของมิกูเอลนะข้อเสียเดียวของมิกูเอลเนี่ยคือไม่มีplaystyle สักอันหนึ่งเลยนะแม่งคือถ้าเกิดมีwhip cross ให้น้องหน่อยเนี่ยน้องจะโหดเลยนะสำหรับมิกูเอลนะ มากันที่ส่วนที่3นะครับก็คือส่วน ของนักเตะที่ต้องใช้เวลา 3-5 ฤดูกาลในการปลุกปั้นนะมากันที่รายแรกครับทางด้านของทอมลอชครับลอชเนี่ยนะก็โดนปล่อยยืมนะไปที่ทีมอื่นนะแต่ว่าก่อนหน้านี้อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะสูง6ฟุต4หนัก187นะบอกเลยว่าส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยสไตล์เซนเตอร์แบ็กเลยนะเพราะฉะนั้นนะความเร็วเนี่ยถึงแม้ว่าจะ 65 69เนี่ยวิ่งจริงๆวิ่งช้าอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะ สามารถออกบอลสั้นได้นะการเลี้ยงบอลเนี่ยอย่าไปนับเลยนะ ออกบอลยาวก็โอเคนะ เปิดบอลก็โอเคนะ แต่อาจจะไม่ค่อยโค้งนะ jumping 77 stamina โอเค แต่ว่า strength อย่างเยอะเลยนะ ต่อไปครับ status การเกมรับก็คือครบเครื่องได้ทำได้ทุกอย่างนะ เกมรับแนะนำให้เล่นเป็นสไตล์ cover มั่นใจจริงๆ ค่อยกดสี่เหลี่ยม มั่นใจจริงๆ ค่อยกดเสียบ เพราะว่าจะลุกขึ้นช้าและเก็บเท้าค่อนข้างที่จะช้า แต่ว่าทอมลอชเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยคือ สมมุติว่าเพื่อนๆบุกบุกอยู่ใช่ไหมนำอยู่แล้ว จะปิดเกมแล้วส่งทางด้านของทอมลอชมาเล่นเป็นตัวปิดเกมเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะเกมรับโหดนะ เกมรับทำได้ในระดับเซนเตอร์แบ็กเลยนะทำได้ในระดับ CB เลย play style ที่มีครับมี intercept เวลาที่นาย A ส่งให้นาย B เราไปยืนขวางมีโอกาสที่บอลจะดูดเรา slide tackle เสียบแม่นนะ คือทอมลอชเนี่ยไม่ใช่ไม่ให้เสียบนะ สามารถเสียบได้แต่ว่าต้องมั่นใจจริงๆ bruiser ครับแข็งแกร่งนี่ 79แล้วมี bruiser อีกนะคือถ้าเกิดปีกตัวเล็กเนี่ยถ้าเกิดเราดักเหลี่ยมทันเนี่ยคือปีกตัวเล็กร้องไห้แน่นอนครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเจอปีกตัวเล็กเข้มๆนะคล่องๆอย่างเงี้ยนะ บอกเลยว่าไอเราเองก็เราก็ตามไม่ทันนะ เพราะว่าไม่มีความเร็วครับรอชแต่ว่าเป็นนักเตะคนนี้ที่ผมชอบนะเล่นแล้วเข้ามือนะ เหมือนที่รายถัดมาครับทางด้านเมเจอร์เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าสูง6ฟุต3หนัก 163 นะแต่สไตล์คล้ายกับรอช ความเร็วมีนะ แต่ว่าวิ่งจริงไม่เร็วนะ ความคล่องมีเล่นจริง ๆ ไม่คล่องนะ บอลสั้นก็พอได้ บอลยาวก็พอได้นะ เปิดได้บอลแล้วก็โค้งด้วยนะโหม่งโหม่งแม่นนะ กระโดดก็กระโดดโหดนะ ยิงแรงเพื่อนๆนะ คมนะ ยิงไกลอ่ะโอเคอยู่นะ strength แม่งโคตรโหดเลยนะ คือน้องเมเจอร์เนี่ย เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กมาก่อนนะ status เนี่ยมาเชิงเซนเตอร์แบ็กเลยนะ แล้วเนี่ยมาเล่นแบ็กซ้ายเนี่ย คือแนะนำให้เป็นสไตล์ cover เท่านั้นนะ มั่นใจจริงๆ ค่อยเสียบ ค่อย tackle นะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ทันนะ ข้อเสียเดียวเลยครับ คือไม่มี play style นะ คือไม่แนะนำให้เอาน้องมาเล่นเป็นตัวรุกนะ เป็นตัวสอดขึ้นไปนะ แนะนำให้เล่นเป็นตัวรับนะ มีโอกาสค่อยขึ้นไปเปิดได้นะ คือค่าเปิดน้องไม่แย่นะ แต่ว่าน้องไม่เร็วไงนะคือข้อเสียของน้องฮะ รายถัดมาครับทางด้านของอาร์สนาวนะอาร์สนาวครับสูง5ฟุต9หนัก 154 นะ ความเร็วมีนะ ไปกับบอลค่อนข้างที่จะดีด้วยนะ ออกบอลสั้นได้แต่ออกบอลยาวไม่ดีครับ เปิดได้แต่ว่าบอลไม่ค่อยโค้งนะ stamina ครับเยอะนะ แต่ว่าค่ากระโดดค่ายิงอะไรเนี่ยน้อยมากๆเลยครับ ส่วนเกมรับเนี่ยทำได้หมดทุกอย่างนะ แต่ว่าแนะนำให้เล่นเป็นตัวที่ไล่เตะไล่ฉัดไล่เสียบดีกว่านะเพื่อนๆนะ ข้อเสียเดียวครับไม่มี play style นั้นน่าปั้นเหมือนกันนะสำหรับแอชนาวครับ มาที่รายสุดท้ายครับทางด้านของแพทริกโดกูนะโดกูครับนะสูง5ฟุต9หนัก 132 นะ คือตัวเล็กแล้วก็ผอมแห้งด้วยนะเพื่อนๆนะ เวลาโดนเบียดเนี่ยจะค่อนข้างล้มที่จะง่ายนะ ไปกับบอลได้ดีนะเลี้ยงบอลได้ครับออกบอลสั้นได้บอลยาวไม่ดี สามารถเปิดได้บอลอาจจะไม่ค่อยโค้งนะ การกระโดดก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า stamina โอเคนะเนี่ยเพื่อนๆนะ strength น้อยไปหน่อยนะ strength น้อยไปหน่อยครับ ส่วน status เกมรับนะค่อนข้างที่จะ overall นะ แนะนำให้เล่นเป็นตัวไล่เตะไล่เสียบนะไล่กดสี่เหลี่ยมไล่กด O ครับนะจะโอเคมากเลยนะข้อเสียเดียวครับคือไม่มี play style นะ สำหรับแพทริกโดกูเนี่ยแนะนำให้เป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองนะตัวจริงถ้าเล่นกันยาวๆคือไม่เหมาะนะครับแนะนำเป็นตัวสำรองเพื่อนๆเห็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆนะสำหรับนักเตะนะในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคือนักเตะที่ต้องใช้เวลาปั้น 3-5 ปีเนี่ยมีน้อยนะเพื่อนๆนะแนะนำให้ซื้อนักเตะเกิดใหม่ ในเซฟของเพื่อนๆมาใช้จะดีกว่านะถ้าเกิดอยากจะปั้นยาวๆนะแต่ว่าถ้าเกิดนักเตะที่ปั้น 1-2 ปีเนี่ยเจ๋งๆมีหลายคนอย่างที่ได้แนะนำไปเพื่อนๆนะโอเคครับเพื่อนๆนะหากชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับหากเพื่อนอยากจะสนับสนุนครับทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks ฟีเจอร์สมัครสมาชิกและฟีเจอร์ donate เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมผ่าน3ช่องทางนี้ได้ครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากเพื่อนติดตามมาด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ